สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับผมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน นะครับ กับอีกหนึ่งคลิป กับช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆนะครับ เกิดกับชีวิตของผู้ที่มาติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้นะครับขอให้ โชคดีร่ำรวยนะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็หลายที่นะครับฝนตกด้วยหนาวด้วยนะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมเป็น คลิปหลักหน่วยล่างนะครับไม่ได้หลุดตายนะครับเขาเรียกว่าไม่ได้หลุดตายหมายความว่า ผมใช้2สูตรถูกต้องไหมครับ ผมทำเป็น2คลิป นะครับมันเป็นระยะสั้นวัดดวงมันเข้าสูตรหนึ่งหลุดสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่เข้าจริงนะครับสำหรับหลักหน่วยนะครับก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิป นะครับคำเตือนก่อนนะครับให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับหรือ รับชมเพื่อ ประกอบการพิจารณาในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ผมไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภท นะครับการพนันไม่เคยทำให้ใครรวยนะครับทุกคนทุกท่าน นะครับก็ ตัวเลขทั้งหมด นะครับ เกิดจากการคำนวณและการวิเคราะห์ โดยใช้ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมานะครับนำมาคำนวณและวิเคราะห์ ตัวเลขที่ได้จากการคำนวณและการวิเคราะห์ทั้งหมดนะครับไม่ได้การันตีผลนะครับเพราะ ตัวเลขและการวิเคราะห์นะครับที่ทำได้ไม่ใช่องค์ประกอบในการออกผลสลาก แต่อย่างใด นะครับอยู่ที่วิจารณญาณนะครับสถิติย้อนหลังเดินดีแล้วก็นำมาทำและวิเคราะห์กันต่อแค่นั้น เนาะนะครับก็ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับผมฝากช่องเล็กๆไว้ในอ้อมใจนะครับไว้ใน อ้อมใจทุกคนทุกท่านด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผมเคยทำสูตรให้นะครับผมก็จะทำเหมือนเดิมนะครับอันไหนที่ผมเคยบอกสูตรผมก็จะบอกเหมือนเดิมตามที่ผมได้พูดไว้ผมจำได้นะครับว่าผมพูดไว้ยังไงบ้างสูตรไหนที่ผมไม่ได้บอกสูตรหรือว่าสูตรครั้งแรกนะผมก็จะบอกไปตามนั้นนะครับเอาสูตรไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับ เพราะออกตามที่เราบอกตามสูตรหรือไม่นะครับมันไม่ใช่องค์ประกอบว่าจะบอกหรือไม่บอก นะครับผมบอกหมดนะครับยกเว้นเลขดับ นะครับและก็ดับคู่ ผมก็บอกว่าผมเอามายังไงเทคนิคการตัดการอะไรต่างๆนะครับมันอาจจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ตั้งใจฟังเนาะนะครับ คนที่เปิดกว้าง นะครับ มันก็อาจจะมีโชคตรงนั้นแต่ถ้าเรานะครับคิดว่า ใครที่คิดว่าโอเคของตัวเองดีอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องฟัง ก็ได้นะครับก็ทำเองจัดเองเลยนะครับอย่าให้อันที่ผมคำนวณได้ไปตัดเขาเรียกว่าไปตัดโชคตัดความรู้สึกของเรานะครับชอบตัวไหนก็ใส่ตัวนั้นนะครับ เพราะผมก็เป็นคนธรรมดาเหมือนกันนี่แหละนะครับไม่ได้แม่นอะไรนักหนานะครับ งวดล่าสุดนะครับมันออก09นะครับเข้าวินเลยเห็นไหม นะครับเชื่อผมหรือยัง ว่าสูตรนี้มีโอกาสเข้าวินเหมือนกัน นะครับ09นะ09นี่ เข้าเลข9ตัวแรกเลย นะครับเหมือนที่ผมพูดเลยนะครับผมบอกว่าสังเกตนะทุกคนมันจะมาทะแยง มามันโดดมานี่ปุ๊บมันเริ่มใหม่เลยเห็นไหม นะครับเริ่มตั้งแถวใหม่ดูเขาจะทะแยงมาฝั่งนี้หรือเปล่า หรือทะแยงมาตรงนี้ เนี่ยดูดิครับเขาจะไม่เป็นปกตินะ เนี่ย ไม่ปึ๊ดอย่างเงี้ยนะครับถ้าเริ่มใหม่เนี่ยเขาจะ เริ่มใหม่ก็ค่อยจะมาแบบนี้ จะเป็นแบบนี้รอดูนะครับแค่การเดาดูนะครับแต่ทิศทางมัน9ขีดเส้นหน่อยสวยๆหน่อยครับ ไม้บรรทัดสูตรคลาสสิก ปึ๊บ ใครคิดบวกนะครับสิ่งดีๆสิ่งบวกๆก็จะเกิดกับเรานะครับ คนที่คิดแคบๆนะครับมืดๆก็แต่มีแต่จะมืดๆนะครับมันของทุกอย่างมันอยู่ที่ใจ นะครับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราคิดว่า มันจะไม่ได้ มันจะไม่ใช่ ของเราแน่เลยอะไรประมาณนี้มันก็ใช่นะครับถ้าเราคิดบวกคิดดีนะครับสิ่งดีๆมันเข้ามาเองนะครับผม อ่ะขีดเครื่องหมายถูกหน่อยเดี๋ยว จะดูไม่รู้เรื่องนะครับ ปึ๊บ3งวดอ่ะ4งวด5 6 7 8 9และงวดล่าสุดโอ้โห ขอบพระคุณสูตรนี้10งวดติดครับ และ จำได้ไหมนี่แหละคือการทำแยกนะครับบางคนก็ไม่คือไม่ต้องรอสูตรที่2ก็ได้นะครับผมไม่ได้บังคับ นะครับและผมก็ไม่ได้การันตีว่าสูตรนี้จะเดินต่อนะครับผมก็จะทำให้แบบนี้เห็นไหมครับ x9 x0 x3 และ x4 ก็ ออกไปที่ x0 ไอออกไปที่ x9 0กับ3ดับที่จริงมันเหลือ9กับ4เนี่ยถ้าเอาแค่0เนี่ย งวดที่แล้วอ่ะ0กับ3มันดับ นะครับงวดที่แล้วอ่ะ0 1 3มันดับ ใช่ป่ะ น่าจะใช่นะ ว่า เนี่ยหลักหน่วย นะครับ มันก็ออกเห็นไหมวันนี้นะครับหลัก10หลักหน่วยผมทำดับไปแล้วลองดูซิ แล้วมันจะได้ไปตัดกับชุดเลขวิ่งสูตรวิ่งเงินแสนนะครับสูตรไม่ยากนะครับสูตร ไม่ยาก ผมต้องเปิดคอมด่วน นะครับ <coughs> ต้องดูผลสลากซะหน่อยครับ ต้องดูผลสลาก กันพลาดนะครับผม ล่าสุด สูตรนะครับ ก็คือหลักหมื่น นะครับ สูตรก็คือหลักหมื่น <coughs> หลักหมื่นก็ที่แล้ว9เห็นไหมครับ หลักหมื่น งวดนี้นะครับ รางวัลที่1คือนะครับ6 5 8 4 ไอ้6 5 8 6 4 2นะครับหลักหมื่นก็คือ5ครับ5เอา5บวก นะครับหลักร้อยก็คือเลข6นี่ครับ5บวก6แล้วก็บวกหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็คือเลข2นะครับ เท่ากับ11เป็น1 1บวก2เป็น3นะครับ ยก3มา3บวก2นะครับ3บวก2เป็น5นะครับ5บวก1 5บวก1เป็น6นะครับ6บวก3นะครับ6บวก3เป็น9 9บวก1 9บวก1เป็น10เอาเฉพาะเลข0 2 1 3 1คงที่นะครับ ได้ตัวนี้กับ5 6 9 0 งวดวันที่16นะครับ เป็นถ้าเข้าอีกก็เป็นงวดที่11นะครับ11งวดติด <coughs> ทานอภัยด้วยนะครับ งวดนี้ครับ5690มาดูเลขดับ เดี๋ยวนะ ดูนะครับ นี่ละ ก็จะเอามาเทียบกับตัวนี้ เทียบไปทีละขั้นตอนครับกระบวนการคิดของผมชอบแบบเป็นขั้นตอนอะไรเงี้ยบางคนก็อาจจะทำให้ยุ่งยากอะไรเงี้ยนะครับ หลักหน่วยนะครับ นี่ดับหลักหน่วยเห็นไหมงวดที่แล้ว0 1 3ถ้าเราเอามาตัดจากนี้เป็นไงครับ0กับ3ไปเหลือ9กับ4เหลือแค่2ตัวนะครับงวดนี้นะครับ ถ้าดับต่อนะครับ มี2องค์ประกอบที่มันจะเข้านะครับเลขดับอยู่และก็ เลขเด่นเข้านะครับได้เป็นหลักหน่วยแน่นอนนะครับมีแค่2องค์ประกอบสำหรับเลขตัวนี้นะครับ5 4 2 5นะครับ5ตัดออก ถ้าสมมุติ5มันตัดออกจริงนะเดี๋ยวผมจะเขียนให้ก่อนว่ามันจะมาแบบไหนนะครับ x 5 x 6 x 9และก็ x 0 0นี่ติดมาแทบทุกงวดเลยนะครับ0มาดีปีนี้นะครับ ล่างเนี่ย0มาดีอยู่ช่วงหลังๆเนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติ5ไปนะครับงวดที่แล้วใช่ไหมงวดที่แล้ว0กับ3นี่เหลือ9กับ4เนี่ยมันเข้าเลข9งวดที่แล้ว นะครับมันเหลือ9กับ4นะงวดที่แล้วงวดนี้ถ้าสมมุติ5ไป <coughs> เหลือ6 9 0หลักหน่วยครับเหลือตัวไหน นี่ถ้าเทียบ ถ้าหลักหน่วยอยู่ ดับอยู่แล้วก็แต้มเข้ากับชุดนอกรอบงวดเมื่อกี้ถ้าทำแบบนี้ก็ถูก นะครับซึ่งมันอยู่ในชุด09อยู่แล้วตรงๆนะครับนี่เอาชุดตรงๆนะ มันก็จะเหลือ690ไหนละหลักหน่วยที่มีเลข9ไอ้ยาครับ79ตัวเดียวครับ เลข0ไม่ติดมาเลยครับหลักหน่วย เลข6ก็ไม่มีครับ เหลือเลข9ตัวเดียวครับ97เป็นไปได้ครับทุกคน นะครับเป็นไปได้นะทุกคนนะ งวดเมื่อกี้นะครับ งวดเมื่อกี้ก็เหลือ09ตัวเดียว ถ้าประกบใส่เนี้ย ที่ติด4มันไม่เข้าแต้มเลยนะครับงวดนี้79ครับ ตัวเดียวเลย ตัวเดียวเลยครับ เหลือตัวเดียว79ผมจะเขียนดีไหมเอ่ย ออกได้ไหม <laughs> นะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับมันเหลือ79เมื่อกี้วนหา นะครับเมื่อกี้ก็ดูฮะเอ๊ะมีตัวเด่นให้เราหรือเปล่า79เฉย เสี่ยงไหมครับผมว่าก็มีความเสี่ยงนะมีโอกาสถูกแค่ 10% จากเลข10ตัว ได้ตัวเดียวเลข9เหลือเลข9ถ้าเทียบกับดับ ถ้าเทียบกับดับแล้วก็เทียบกับแต้ม79เลข9มันจะอยู่หลักหน่วยเหมือนเดิมนะครับผมมันเคยมีนะนี่77เนี่ย57แล้วก็07ถ้าสมมติ79นะ79ตัวรองตัวไหนอาทิตย์ติดหลักหน่วยเป็นเลข9นะ ไม่มีนะทุกคนนะ ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลย ถ้าสมมุติเนี่ย ถ้าเป็นตัวรองเลข6เนี่ยยิ่งไม่มีใหญ่นะครับ ถ้าจะกันก็น่าจะกันแค่เลข0เลข0ก็ไปแล้ว08มันก็เหลือแค่08มันก็ไม่ใช่แล้ว เห็นไหมครับมันก็ไม่ใช่แล้ว ถ้า08เพราะเลข8เพราะเลข8มันดับหลัก10เนี่ยถ้าจะกันก็จะกัน80ออกยากกว่าเลข80นะทุกคน89ไม่เข้าแต้ม ใช่ไหมดูกัน89ไม่น่าจะเข้าแต้มนะ เนี่ยมันไม่มี7แต้ม นะครับมันไม่มี7แต้ม เนี่ยหลักหน่วย หรือจะเอาหลักหน่วยไปรูดแต้มก็ได้นะครับ ก็อาจจะเขียนมาเลขทั้งหมด40ตัว505ถึง59 60ถึง69 90ถึง99 01ถึง09ไอ้00ถึง09เนี่ยแล้วก็นำไปตัดเลขแต้มชุดนี้นะครับ เนี่ยไปเขียนเอาเองเลยนะครับผมไม่เทียบผมเอาเทียบแค่นี้พอเนี่ยไปตัดกับตัวเนี้ย มันไม่โฟกัสอีกเอาเข้าไป เนี่ย นะครับ เขียนกับตัวเนี้ยเอาไปเทียบกับตัวนี้เลขแต้ม นะครับมันเดินยาวนะเลขแต้มก็ระมัดระวังกันก็ได้นะครับอันนี้ มาฟังองค์ประกอบครับที่จะออก79ตรงๆเนี่ย มีหลายองค์ประกอบนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือ งวดวันที่2ที่ผ่านมาเนี่ยองค์ประกอบที่ผม ทำมันได้79งวดวันที่16เนี่ยมันเข้าทั้งหมดมันไม่หลุด นะครับถ้ามีสูตรไหนสูตรหนึ่งหลุดออกไปแม้แต่สูตรเดียว มันจะไม่ออก79 ถ้ามันมาชนกัน ทุกสูตรโอเคทุกสูตรเหมือนงวดเมื่อกี้ เข้าคือนะครับ สูตรวิ่งเงินแสนเข้า วิ่งเงินแสนได้7กับ8นะครับ เลขแต้มเข้า ดับหลัก10หลักหน่วยอยู่เหมือนเดิม เลขคู่ดับก็อยู่เหมือนเดิม และหลักหน่วยสูตรนี้เดินต่อเหมือนเดิมออก79ตัวเดียวเลยครับ กี่องค์ประกอบไม่รู้ครับที่ผมพูดเมื่อกี้ น่าจะ5องค์ประกอบเองนะ5นี่ครับ5องค์ประกอบ6หลัก10หน่วยก็เป็น2สูตร หลัก10หน่วยก็เป็น2สูตรแต้มก็1เป็น3สูตรแล้ว นะครับแล้วก็สูตรวิ่งเงินแสน4สูตรนะครับดับคู่5สูตร แล้วก็ ปักหลักอีก6สูตร เนี่ยถ้า6สูตร เข้าทั้งหมดเหมือนงวดเมื่อกี้งวดเมื่อกี้6สูตรเข้าเป๊ะเลย เลยออก09ตรงๆ เข้าไปตรงๆงวดนี้ถ้า6สูตรอยู่ครับ79ตรงๆเหมือนกันเอาดินะครับลองดูนะครับ ไม่แน่อาจจะไปออกเลขท้าย3ตัวอย่างเหมือนเดิมถูกเยอะนะ FC ทุกคนทุกท่านเนี่ยนะครับหลายท่านนะครับผมเชื่อนะครับเอาไปซื้อ ถูกนะครับงวดนี้ก็0 0 4 1 0 1 4อ่ะมีคนถูกนะครับนะพิมพ์มาให้กำลังใจกันได้นะครับโอเคนะครับผมสำหรับสาระสำคัญของคลิปวิดีโอนี้นะครับ คือหลักหน่วยล่างที่เดินจริงเข้าจริง นะครับงวดนี้5690นะครับ5690ถึงแม้ไม่ตัดเลขดับ นะครับ ก็จะเหลือแค่79แล้วก็8008แค่นั้นนะครับเนี่ย79แล้วก็กัน8008 8008ที่80ตัดทิ้งเพราะมันติดเลขดับนะครับสำรองไว้ก็ได้79กัน80นะครับเพราะไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะออกตัวไหนขอให้ทุกคนโชคดีนะครับกราบขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับดูการเพลินๆเนาะให้กำลังใจกันนะครับผมก็ให้กำลังใจทุกคนทุกท่านสู้กันต่อไปนะครับผม ขอบพระคุณและสวัสดีครับ